เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Asus Zenfone 11 Ultra สเปคแรงสะใจพร้อมกับฟีเจอร์ AI แถมมีหูฟังให้ใช้ด้วยนะครับ ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 32,500 บาทครับ
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
Asus Zenfone 11 Ultra มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีพื้นฐานสเปคเนี่ยมาจากตัวโทรศัพท์มือถือ ROG Phone 8 Pro พร้อมกับปรับเปลี่ยนนะครับดีไซน์ให้เหมาะสมกับแบบผู้ใช้งานส่วนใหญ่อะไรเงี้ยมากขึ้นนะครับ แล้วก็นำในเรื่องของ AI เนี่ยเข้ามาเป็นจุดเด่นในรุ่นนี้ด้วยนะครับ Asus Zenfone 11 Ultra จะมีหน้าจอแสดงผลเป็น LTPO AMOLED นะครับ 6.78 นิ้ว ให้ความละเอียด Full HD Plus มีค่าอัตรา refresh rate 144 Hz สามารถเร่งความสว่างได้สูงสุดถึง 2,500 นิต และมีในเรื่องของกระจกนะครับนิรภัยเป็น Gorilla Glass Victus 2 นะครับ รุ่นใหม่ที่มีความทนทานกว่าเดิม ในส่วนของด้านบนนะครับของกล้องเนี่ยจะเป็นแบบเจาะรูนะครับให้ความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ในส่วนของการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 3 ทำงานกับหน่วยความจำ RAM LPDDR5X นะครับ แล้วก็เหยาะ ROM นะครับ UFS 4.0 ในความเร็วสูงด้วย แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมป์และรองรับระบบการชาร์จที่เร็ว 65 วัตต์ ชาร์จไร้สาย 15 วัตต์ แต่ไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ภายในกล่องนะครับ ด้านของการถ่ายภาพครับ Zenfone 11 Ultra จะให้กล้องหลังมาทั้งหมดถึง 3 ตัวด้วยกัน ประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลักของ Sony IMX 890 ให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มีระบบกันสั่นที่เรียกว่า Hyper Gimbal นะครับ Stabilizer 3.0 เป็นแบบ 6 แกนนะครับ กล้อง Ultra Wide 13 ล้านพิกเซล และกล้อง Telephoto นะครับ 32 ล้านพิกเซล รองรับการซูม Optical ได้ถึง 3 เท่า อย่างไรก็ดีนะครับ Zenfone 11 Ultra นั้นไม่เน้นในเรื่องของจุดด้านฮาร์ดแวร์นะครับ แต่เน้นเรื่องฟีเจอร์ AI ที่ทำให้โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยทำอะไรได้มากขึ้น อย่างเช่นการสร้างเอฟเฟกต์นะครับ bokeh ในโหมด Portrait นะครับ ได้อย่างสวยงามและสมจริงมากขึ้นด้วย พร้อมกับติดตามนะครับใบหน้าของตัวแบบได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้มีฟีเจอร์ถอดเทปนะครับ แปลภาษาขณะที่โทรได้ด้วย ตัดเสียงรบกวนนะครับ มีวอลเปเปอร์สร้างโดย AI นะครับ ในลักษณะเดียวกันกับ Pixel 8 Series และ Galaxy S24 Series นอกจากนี้นะครับ Zenfone 11 Ultra ยังรองรับ Bluetooth 5.4 แล้วก็ Wi-Fi 7 มีคุณสมบัติกันน้ำนะครับ IP68 และมีช่องหูฟัง 3.5 มิล ซึ่งแทบหาได้ ไม่มากนะครับในตอนนี้เลยสำหรับมือถือเรือธงในปัจจุบัน สีที่วางจำหน่ายนะครับมี4สีได้แก่สี blue สี black นะครับสี gray แล้วก็สี desert sand นะครับออกทรายๆสีเหมือนทรายอย่างเงี้ยครับ เริ่มต้นที่ RAM 12 GB ความจำ256 จะอยู่ที่ 899.99 ยูโรนะครับหรือประมาณ 32,500 บาทครับ ซึ่งแน่นอนว่ารุ่นนี้ถ้าถูกเอามาขายในโซนเอเชียเนี่ยราคาจะถูกลงกว่านี้อีกส่วนหนึ่งเลยนะครับ เนื่องจากความต่างในเรื่องของภาษีนะ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย